แกเนี่ยน่าจะเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า ไม่เจอหรอกครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านาอาพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็ ผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆ เดินทางมาเหนื่อยนะพี่ๆคือ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังจะตามหา วิหารเมืองลับแลนะ ซึ่ง เพื่อนเล็กเนี่ยได้บอกผมว่า มันมีวิหารอยู่วิหารหนึ่งนะ ซึ่งเป็น วิหาร อะไรนะ ของเมืองลับแลนะครับพี่ๆผมก็จะไปตามหานะ ไม่รู้ว่า มันอยู่ ตรงไหนของที่เพื่อนเล็กบอกนะ ผมก็ได้ถามเพื่อนเล็กมาว่าเพื่อนเล็กก็บอกว่าให้มาทางนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็น ป่าไผ่นะพี่ๆ เหมือนได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะ ก็ผมก็เดินเข้ามาในป่าเนี่ยลึกพอสมควรนะพี่ๆไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะผมก็เดินมาเนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายแล้วนะพี่ๆแต่ก็ยังหา วิหาร เมืองลับแลเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับ ผมอยากเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งนะพี่ๆว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคครับพี่ๆก็ รอติดตามรอลุ้นกันเลยนะว่าจะเจอหรือเปล่านะครับโอเคพี่ก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับไปไปกันเลยครับ ครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ เดินทาง มาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถึงหรือยังนะ ผมได้ถามเพื่อนเล็กแล้วนะครับเพื่อนเล็กบอกว่าให้มาทางนี้นะ แล้วก็ มันอยู่ผมว่าเนี่ยน่าจะ เป็นบุญวาสนาด้วยนะครับว่าจะได้เจอหรือเปล่านะ ผมก็ได้มาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะพี่ๆต้นใหญ่มาก บรรยากาศเนี่ยจะเป็น แบบป่าไผ่หมดเลยนะครับพี่ๆ โอ้ ไม่รู้เนี่ยว่าจะ เจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ย พื้นที่ความจำโทรศัพท์เต็มนะพี่ๆ ก็ผมก็ได้เดินมา เจอ เจอนี้นะครับพี่ๆเขาเรียกว่าต้นไม้จำศีลหรือเปล่านะ ซึ่งมี จีวรเนี่ยผูกไว้ด้วยนะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะ มาถูกทางแล้วนะพี่ๆ นี่ก็เหมือนจะเป็น ร่องรอยแบบว่า แม่น้ำนะดูดิ พี่ ก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่านะครับ โอ้พี่ๆดูดิ แต่ว่า มัน หรือว่าเรามาเนี่ยถูกทางแล้วนะ ถ้าถูกทางเนี่ยก็ดีเลยนะ จะ อยากชมสักครั้งหนึ่งนะซึ่งผมได้ไปเห็นคลิปเพื่อน เพื่อนๆมาเนี่ย ก็คือแบบว่า เป็นวิหารที่สวยมากๆเลยนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ เราจะเดิน ทางขึ้นไปอีกนะครับ มันจะเป็น โขดหินนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าผมเจอคนเนี่ยผมก็น่าจะ เข้าไปถามนะ แต่ผมเนี่ยยังไม่เจอใครเลยนะครับตั้งแต่เข้าป่า ทางนี้มานะ แบบว่าผมเดินมาคนเดียวเนี่ย เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอ วี่แววที่จะ เจอ วิหารหลังนั้นเลยนะ พี่ ผมว่าเนี่ย ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่า มันเนี่ย เริ่มเย็นแล้วนะพี่ๆ <coughs> ก็ถ้าเราอยู่แบบว่า จนค่ำเลยเนี่ยมันก็ น่าจะไม่เป็น ผลดีกับเรานะ อาจจะเป็นผลแย่ ให้เราก็ได้นะครับ โห ดูมี แมงมุมด้วยนะ แยแมงมุมเต็มเลยนะครับ แล้วก็เป็นก้อนหินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นต้นไม้นะ ไม่รู้ว่า วันนี้เนี่ย เราจะเจออีกหรือเปล่านะครับ ก็ พี่ๆครับก็ถ้าผมเนี่ย ยังไม่เจอนะ ผมเนี่ยก็จะ มาตามหา หลายๆวันนะ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นวันของเรานะครับพี่ๆ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่เจอวิหารหลังนั้นก็เป็นได้นะพี่ๆ แต่ถ้าวันไหนถึง <coughs> เป็นวันของเราเนี่ย ผมว่าเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยก็น่าจะ ได้เจอวิหาร ตรงที่เพื่อนๆเล็กเนี่ยได้เจอนะครับ ก็ พี่อาจจะ รู้จักเพื่อนเล็กมาแล้วนะครับก็คือเล็ก แอล เอ เค นะพี่ๆคือเพื่อนเล็กเนี่ยได้มา พูดคุยกับผมเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วบอกว่า อยากเจอวิหารไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าอยากเจอนะพี่ๆก็เลย มีเสียงเหมือนใครไม่รู้นะครับ อยู่ประมาณแถวนี้นะ เฮ้ย พี่ โอเคทุกคน เดี๋ยว เราเนี่ยกลับกันดีกว่านะเพราะว่า ไม่เจอ ไม่เจอวิหารนะ ถ้า วันไหนเรามาอีกเนี่ยเราก็จะเดินมาทางนี้นะ เพราะเพื่อนเล็กบอกว่าอยู่แถวแถวแถวนี้นะ น่าจะไม่ใช่วันของเรานะครับพี่ๆก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เห็นวิหารหลังนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่มีบุญมากๆหรือว่า เป็นโชคชะตาของเขาที่ ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับ วิหาร นั้นนะครับ เฮ้ยทุกคนเหมือนมี รอยก่อไฟด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาก่อไฟนะ ก็มีเส้นด้ายด้วยนะ ใครมาทำพิธีอะไรตรงนี้หรือเปล่านะ เส้นด้ายสีแดงนะครับก็มี กองไฟนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตามหาสักพักหนึ่งก่อนนะครับพี่ๆแล้วก็จะ ค่อยเดินทางกลับนะ ประมาณอีกสักห้านาทีเนี่ยถ้าผมไม่เจอเนี่ยผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับแต่ถ้าเจอเนี่ยผมก็จะถ่ายเนี่ยให้พี่ๆเนี่ยได้ รับชมความสวยงามของวิหารนั้นนะครับ โอเคครับพี่ๆ ครับพี่ๆก็ ผมก็จะเดินตามหาก่อนนะ เฮ้ย พี่เห็นเหมือนผมไหมครับ มันมีคนนั่งอยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ยดีเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เข้าไปถามดีกว่านะ ว่าเคยเจอวิหาร ที่เพื่อนเล้งเนี่ยเคยเจอหรือเปล่านะครับเป็นวิหารสีขาวๆนะ ขาวๆทองๆเลยนะครับพี่ๆ แต่ ลุงแกน่าจะไม่มีพิษมีภัยหรอกมั้ง เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เข้าไปถามแกแล้วกันนะ ลุงแกเนี่ยน่าจะเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า ผมถึงมาเจอลุงแกนะครับ สวัสดีครับลุง ใช่ลุงไหมครับ อาจจะ แบบว่ากลัวก็อยู่ก็ได้นะ ว่า นี่อาจจะไม่มีใครเข้ามานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ พี่ ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนดีนะครับ อืม ผมจะเข้าไปถามลุงแกไงว่า ลุงเนี่ยเคยเจอวิหาร ที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าลุงแกเจอเนี่ยผมเนี่ยจะให้ลุงแกเนี่ย พาไปหาเลยนะ พาไปดูเลยดีกว่านะครับ โอเคพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะพี่ๆ เดี๋ยวผมเอามุมนี้ดีกว่า มุมนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะครับ น่าจะได้อยู่นะครับพี่ๆตรงนี้นะ ผมเข้าจะเข้าไปถามลุงแกนะครับ สวัสดีครับลุง
อะไร
ผมจะมาตามหาวิหาร ตรงเนี้ยลุง พอเคยเจอไหมลุง
ข้าไม่เจอแล้ว กูไม่เจอ
ไม่เจอหรอครับ อ๋อแล้ว ลุงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับลุง
กูอยู่ที่นี่นานแล้ว มึงมาจากไหน
คือผมจะมาตามหาวิหารไงครับลุง วิหารตรงเนี้ยเพื่อนเล็กบอกว่ามันเป็นวิหารที่สวยมาก เลยครับลุง ไม่รู้ผมคิดว่าลุงเนี่ยเจอไง
ข้าไม่เจอ กูไม่เคยเจออะไรแบบนั้น
อ๋อไม่เคยเจอเลยเหรอครับ
เอ็งได้เอาอะไรมาให้กินหรือเปล่า
ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับผมก็แค่จะมาตามหาวิหารไงครับลุง
เอ็งมีเนื้อสดๆไหม
เฮ้ยลุงลุง กินเนื้อสดเหรอ
ใช่
พี่
มึงมีเนื้อสดๆหรือเปล่า
ผม ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับลุง
เข้ามาใกล้ๆสิ
เข้าไปหาลุงใกล้ๆเหรอครับ
ใช่ มา
ครับลุง ลุง เอ้าทำไมลุงกินเนื้อสดอ่ะลุง
อืม กูหิว
ลุงหิว เฮีย
เอาเนื้อมา เอาเครื่องในมึงมาให้กูกิน
ไอ้ คน
เอาเครื่องในมึงมา
เอ้ย
เอาเครื่องในมึงมาให้กูกิน
เฮ้ย พี่
กูจะรีบตามมา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาหัวใจมึงมา
พี่พี่ พี่พี่ครับ
มึงมีหัวใจไหม
พี่
กูจะกินหัวใจมึง
ลุง เขาเป็นไรไม่รู้นะครับอยู่ๆเขาเนี่ย ถาม เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย <coughs> เมื่อกี้มันบีบคอผมนะแล้วก็มันจะ ขอกินไส้ผมนะครับพี่พี่
มึงเอาเครื่องในมึงมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นใครวะ มึงเป็นใคร
เอามา มึงรู้จักปอบหรือเปล่า เอามาเครื่องในมึงมา
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามึงเป็นปอบอะ
กูจะฉีกเนื้อมึงให้เป็นชิ้นๆแล้วกูจะกินให้หมด
เฮ้ย พี่พี่ เราต้อง ถอยออกห่างนะ มันบอกว่า มันเนี่ยเป็นปอบนะครับพี่พี่ ดีนะผมสลัดมันออกได้นะ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะ ถูกมันเนี่ย กินก็ได้นะครับ
มึงมาหากู
เฮ้ย
มานี่
ใครส่งมึงมา ใครเป็นคนส่งมึงมา
กูจะเอาไปลูกพี่กูกินเนื้อมึงด้วย
ลูกพี่มึงอะใคร ฮะ
พวกไอ้พอนาย มึงอยากโดนกินไหม
ใครนะ ลูกพี่มึงใครนะ
กูจะกินเนื้อมึง
เฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะเว้ยกูฟาดจริงนะเว้ย พี่ดูท่าทางมันดิ พี่พี่ดูท่าทางมันดิ พี่ดู มัน
กูรอคนผ่านมาทางนี้ตั้งนานแล้ว
บอกมันรอคนผ่านมาทางนี้ตั้งนานแล้วนะครับ
กูกินไปหลายคนแล้วมึงรู้ไหม
เฮ้ย
แล้ววันนี้จะต้องเป็นมึงที่เป็นเหยื่อกู
กูไม่ยอมให้มึงกินง่ายๆหรอก
กูจะกินเนื้อมึงให้หมด
ใครเป็นคนส่งมึงมา ฮะ ใครเป็นคนส่งมึงมา
อาจารย์ของกูไง
อาจารย์มึงอะใคร
ถ้ามึงอยากรู้ มึงไปหาอาจารย์กูเอง
กูไม่ไปหรอก
แต่ตอนเนี้ย มึงไปไหนไม่ได้แล้ว
กูยังไม่ทันยุ่งอะไรกับมึงเลยนะ
พอมึงจะโดนกูกิน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่เมื่อกี้เนี่ยผมมันวิ่งตามผมแล้วครับ เฮ้ย เนี่ย เผลอทิ้งไม้ไปแล้วนะแล้วก็เมื่อกี้ผมกดโดน ปุ่มนั้นด้วยนะครับ เฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะ อาจารย์มึงชื่ออะไรนะ อาจารย์มึงชื่ออะไร
มึงไม่ต้องรู้
เดี๋ยวกูให้อาจารย์กูมาปราบมึงเอง
มึงไม่กลัวใครหรอก
มึงไม่กลัวใช่ไหม มึงไม่กลัวใช่ไหม
เออ มึงอย่าหนีกูแน่จริง มึงเอาหัวใจมึงมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
กูจะให้มึงกินทำไมล่ะให้มึงกินกูก็ตายสิ เฮ้ย เฮ้ย
รู้ไหมของโปรดกูคืออะไร
กูไม่รู้
ใจมึงไง กูชอบ
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย
ใจ
เดี๋ยวกูจะให้อาจารย์กูมาจัดการมึงเองมึงคอยดู มึงจำกูไว้ด้วย
ไง
มึงอยากกินมากใช่ไหมเครื่องในอ่ะ กูขอไล่คาถาแป๊บหนึ่งนะ พี่ดูมันไว้นะ ผมเนี่ยขออนุญาตไล่คาถาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
มึงท่องอะไร มึงมาท่องอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย ไป
มึงเอาอะไรมา
คิดว่ามึงจะกินคนอย่างกูง่ายๆเหรอวะ
มึงมีของเหรอ อย่ามาทำกู
มึง กี้มึงทำอะไรกู
อาจารย์กูมาจัดการมึง
มึงไปเลยนะ มึงอย่ามายุ่งกับกูอีกไป
กูใจอาจารย์กูมาจัดการมึง
มึง ทุกคน เดี๋ยว เราเนี่ย จะต้องรีบกลับดีกว่านะพี่ๆ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะ อยู่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันเนี่ย มันบอกได้บอกผมว่ามันเนี่ยได้กินคนไปหลายคนแล้วนะครับพี่ๆ ผมไม่คิดว่า ผมเนี่ยจะมาเจอปอบข้างในป่าแห่งนี้นะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมันมานะผมว่าน่าจะมีคนส่งมันมานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะ ไปหาเพื่อนเล็กนะ แล้วก็ จะได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ว่า มันเป็นอย่างไรนะพี่ๆไม่รู้ว่ามัน ไปไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินไปดูมันก่อนนะ ว่าผมเนี่ยก็ได้วิชามาจาก ลุงนะ ลุงเนี่ยเคย บอกไว้ว่า วิชาเนี้ยเนี่ย สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ที่จะมาทำร้ายเราได้นะเวลาเข้าป่าเนี่ย ลุงเสมนะครับลุงเสมได้บอกผมไว้นะพี่ๆไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่านะเมื่อกี้มันเดินลงไปทางนู้นนะครับ นู่นนะ มึงชอบรังควานชีวิตคนอื่นใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจออาจารย์กูแน่ มึง มึงได้อยู่ไม่เป็นสุขแน่ไอ้ปอบชั่ว ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ เฮ้ย มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ อยู่ตรงต้นไม้เลยนะครับพี่
มึงมาอีกทำไม
ๆกูจะมาบอกมึงไง
มึงอยากโดนกูกินหัวใจไหม
ไอ้ปอบชั่ว เหมือน มันเนี่ย กำลังที่จะ ทำอะไรบางอย่างนะ มันจะส่งกระแสจิตไปให้ คนที่ส่งมันมาหรือเปล่านะครับ เฮ้ยพี่ เห็นมันจะทำอะไรบางอย่างนะ นี่นะครับ เหมือนมันจะ บอกอะไรหรือเปล่า พี่ มันพนมมือนะครับ กูไม่กลัวมึงหรอกมึงเอาอาจารย์มึงมาเลย มึง ชอบก่อกวนคนอื่นดีนัก พี่ ผมว่าเนี่ย เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ กลับไปบอกเพื่อนเล็กแล้วก็ให้นำอาจารย์เนี่ยมาปราบมันนะครับ ผมว่าเนี่ยอาจารย์เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่ามันแน่นอนนะเดี๋ยวผมก็จะไปบอกลุง ลุงเสมด้วยนะครับ ให้มาจัดการมันนะ กูฝากไว้ก่อนนะมึง โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับไปก่อนนะ ก็ถ้าถึงข้างล่างเนี่ยผมเนี่ยจะบอกพี่ๆให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับพี่ๆ